ทำสี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบเจอกับ แม็กแฮร์อรัณลัชช์นะคะ วันนี้นะคะ แม็กแฮร์อรัณลัชช์ก็จะมาทำผมนะคะทำผมในหน้าที่นี้คือเราจะทำสีนะคะ ก็ลูกค้าท่านนี้นะคะ อยากได้สีโทนประมาณเทานะคะ ประมาณนี้นะคะ เบอร์สิบ ประกายหม่นนะคะ ระหว่างเบอร์เก้ากับเบอร์สิบประกายหม่นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม็กแฮร์ก็จะทำให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ โดยการปรับโคนนะคะ ปรับโคนก่อนส่วนปลายเขาเคยฟอกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการระวังเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเคสนี้นะคะว่าจะสวยไหมจะปังหรือจะพังนะคะ ผมจะยังอยู่ครบถ้วนไหมเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าค่ะ เราก็จะทำการฟอกนะคะ ชิดโคนนะคะ แต่เราจะไม่โดนหนักนะคะ แสบไหมคะลูกค้า
ไม่
นี่นะคะ ฟอกเสร็จแล้วหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็สังเกตดูว่า ชิดโคนนะคะ แต่ว่าเราเน้นแบบว่าไม่โดนหนังนะคะ ส่วนปลายก็ยังโอเคอยู่นะคะ เรามีการเชื่อมแกนผมแล้วก็รักษาปลายให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าปลายของลูกค้าท่านนี้มีการผ่านการฟอกมานะคะ เดี๋ยวมาต่ออีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะลงสีแล้วค่ะ ตอนนี้เราฟอกรอบที่สองแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ ลงโคลนจรดปลายนะคะ ตามไฮโดรเจน อันนี้เราใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชิดโคนแต่ว่าเราไม่โดนหนังนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าแสบนะคะ แล้วก็สภาพผมนะคะ สังเกตได้เลยว่า ยังแข็งแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างนะคะ แล้วเราก็จะมาลงสีนะคะ มาชมกันว่า จะปังปุริเย ขนาดไหนนะ นี่นะคะ ก็จะมีเจมิวด้วยนะคะ มิววันนี้อยากได้สีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
ชมพูไหน
ชมพูแบบโรเซ่แบล็คพิงค์ค่ะ
โรเซ่แบ็คพิงโอเค
จัดไปนะคะ
เอาแบบว่าลงพื้นเดิมเนาะที่แม็กแฮร์เคยฟอกให้นะคะ
ใช่ค่ะ
จัดไปเนาะแม็กแฮร์อาราลัสจัดให้ค่ะ เย้ นี่นะคะ เราฟอกครบสองรอบแล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีนะคะ ก็ นี่นะคะ เราจะเน้นลงอ่า ติดโคน จริงๆเราสามารถ ปรับได้อีกนะ คือหมายถึงแบบปรับให้มันเสมอหรือเนียนกันมากกว่านี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าพอใจในการฟอกแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงสีให้ละมุนนะคะ โอเคไหมคะ คุณลูกค้าค่ะ
โอเคครับ
โอเคแปลว่าอะไรคะ
โอเคก็แปลว่าโอเคไง
โอเค แปลว่าตกลงแล้ว ตกลงแปลว่าอะไรอะคะลูก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำสีของ แม็กแฮร์อรัณลัชในวันนี้นะคะ ก็เป็นสีโทนเขาหม่นที่แบบว่าค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างใสมากๆ เพราะวันนี้เราฟอกถึงสองรอบกันเลยทีเดียวนะคะ ผลที่ออกมาก็คือลูกค้าค่อนข้างพอใจแล้วก็ชอบค่อนข้างอย่างมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อ แม็กแฮร์อรัณลัชได้นะคะ ได้ที่เพจนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ แปด เก้า ห้า เก้า สี่ แปด ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับสูตรสีนะคะ แม็กแฮร์ขออนุญาตพิมพ์ไว้ให้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากทำตามหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากเรียนก็สามารถติดต่อ แม็กแฮร์อรัณลัชได้เลยนะคะ วันนี้แม็กแฮร์ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้แม็กแฮร์อรัณลัชด้วยนะคะ บุยบุย ยิ้มหน่อยค่ะเอ้ยสวยมาก สีคือแบบ number one นะน้องนั่นหนึ่งเลยอะ เสร็จแล้วนะคะ น้องมิวโรเซ่เอ้ยเป็นไงบ้างมีความชมพูกรุบกริบด้านในนะคะ โดยน้องมิวขอแบบว่าให้มีความโรเซ่ใช่ไหมน้องมิว แต่ออกมาเป็นโรตีสายไหมก็โอเคอยู่นะคะ ก็อุ้ยสวยปังมากนะคะ เดี๋ยวขอภาพนิ่งนิดนึง น้องมิวฝากร้านให้แม็กแฮร์หน่อยค่ะ อยาก
สีผมสวยๆแบบนี้ต้องร้านแม็กแฮร์เท่านั้นนะคะ
เอ้ยนำว่าวันว่า